วันนี้นะฮะพบกับผมนะฮะเปิดตัวที่เกาะหมูเลยนะบอกตรงๆไปเลยว่าเกาะหมูไม่อ้อมค้อมนะฮะ เล็กใหญ่เอาพอแล้ววัดวัดนี่นะวัดวัดเออโอ้ยเล็กใหญ่นะโอ้ย เอ้าผมนึกว่าตกหมึก ส่งให้สุดแค่นะโอ้ยเอาละเอา โอ้ย
ของขึ้นไหม
นี่นะโอ้ยใหญ่จริงด้วยนี่ขนาดอยู่ในถุงนะ โอ้ดูไซส์ดิ สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักนะฮะ วันนี้นะฮะพบกับผมนะฮะเปิดตัวที่เกาะหมูเลยนะบอกตรงๆไปเลยว่าเกาะหมูไม่อ้อมค้อมนะฮะ วันนี้ก็มากัน ผมบอกเลยว่าเยอะฮะเยอะ หลายชีวิตมากนะฮะตอนแรกนึกว่าจะมากันน้อยๆนะตอนนี้เขากลับมาศรัทธาผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาตอนนี้ในทีมผมมีทั้งหมด เก้าคน <laughs> ศรัทธามาเก้าคนแล้วก็ยังมีเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะซึ่งเขาลงเรืออีกอีกจุดหนึ่งแต่ไม่รู้มาถึงยัง น่าน่าจะมีอีกเยอะนะฮะ นะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างว่ามีใครนะฮะ นี่เลยคนแรกครับ อาจารย์โจนะฮะอาจารย์โจของเรานะฮะคนเดิมนะฮะจากเกาะล้านนะฮะวันนี้เปลี่ยนเกาะเป็นเกาะหมูนะครับ แล้วก็นี่เจนะฮะ มากับอาจารย์โจนะฮะ อ้าวโหนี่ตั้งแคมป์รอเลยเหรอ ตั้งแคมป์รอเลยเหรอกินเหล้ารอเลยเหรอ อ่าเอาดูกันบ้างนะวันนี้ใครบ้างนี่น้องเอ็มนะฮะน้องเอ็มมาใหม่นะน้องไอ้แม็กครับนะแม็กคอน้ำซิงนะครับอันนี้ก็สมาชิกใหม่นะฮะน้องเอ เอเอมีฉายายัง
ยังครับเดี๋ยววันนี้ถ้าวันนี้น่าจะได้
เอาอะไร เอเจียวหด
เออพี่
<laughs> อ่าเหมือนเดิมนะน้องบีนะครับหลุดไร้ปลานะครับ อ่าแล้วก็มีน้านัทนะฮะตามมาตามมาเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะครับอ่าแล้วก็
ตีไม่ถึง
อีกคนนึงนะครับนี่คือนี่ผมเชิญมาเองเลยนะ มาเกาะหมูนี่ต้องคนนี้เลยนะเปรมนะฮะไม่มีเขานี่ผมไม่มาแน่นอนนะฮะเพราะว่า
เดี๋ยวเจ๊เจ๊นั่งนี่เดี๋ยวผม
เป็นเซียนเกาะหมูนะ
เตรียมมาให้เจ๊นั่งนะเนี่ย
ก็วันนี้ ก็มาตกหมึกตกปลากันนะแต่ผมอาจจะหมึกแต่ก็มีพวกแก๊งปลาปลาพวกไร้สาระเขาจะตกปลากันนะฮะ
อ่าเดี๋ยวมาดูของผมบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูของผมบ้างเออดูคนคนนี้ดิครับบุคคลคนนี้นี่พาคนมาเชื่อหรือ
อะไร คุณจะมาถ่ายสวนแล้วผมไม่ได้นะ
อ้าว ทุกอย่างมันต้องมีมีทั้งขาไปและขากลับ
พี่บอกเลยว่าทริปนี้จะเป็นทริปเรียกศรัทธากลับคืนมา
ตอนแรกศรัทธาตอนหลัง เดี๋ยวลองดูกันนะครับ
เดี๋ยวรอดูผลงานนะ เดี๋ยวเริ่มเลย มาอีกทีมนึงแล้วนะครับ อันนี้ทีมนักแก้วนะนักแก้ว ถ้าคนตกหมึกจะรู้จักแกนะครับ นักแก้วสวัสดี น้าสวัสดีครับน้าสวัสดีครับ โอ้นักแก้วมาค้างปะเนี่ย
ไม่ค้างครับไปเช้าเย็นกลับครับ
โอ้โหคนเหมือนผมนึกว่าค้างเลยนะ ก็เดี๋ยวจัดหมึกเลยนะไม่รอแล้ว นันักโดนไปตัวแล้วนะครับโดนคนแรกเลยนะ หนาหนาโดนใช้ดีไหมนะ จับโยเบอร์อะไรอ่ะ หนึ่งจุดแปดอ่ะเออผมก็ว่าไม่ได้จับโยเล็กนะวันนี้ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะเฮ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย อ๋อนี่เลี้ยงไว้เลยใช่ไหมใส่น้ำไว้เลย <laughs> เออได้อยู่หายากอยู่นะ โอ้ลมแรงเลยอ่ะออกไปตรงนู้นอ่ะหลุดเกาะนิดเดียวลมมาเลยตรงนู้นอ่ะ เก็บตัวแถวนี้ก่อน เอ้ยแม่แก้วนี่สัมภาษณ์คนดังก่อน ขอถ่ายคลิปหน่อยโอ้ถ่ายคลิปขอถ่ายคลิปคนดังหน่อย แม่แก้ววันนี้แม่แก้วเหลือให้ผมบ้างนะ
โอ้ย
แม่แก้วอย่าไปหมดนะ
ก็หาเหมือนกัน
นี่คนนี้นะเขาคนวงการตกหมึกนี่จะรู้จักเลยฮะ
ผมรู้จักเลยครับ
เขาใช้คำว่าเขาไม่ใช้คำว่าตกเขาใช้คำว่าขน
เขามีแต่เขาหลังใต้ผม
อืมใครจะมาหมั่นไส้ไอดอลเลยน่ะ
เขาแรงครับ
โอ้ยคนไหนผมมากก่อนนะแก้วมากลางคืนนะตามผมไปด้วยนะ
ได้ครับ
จะลองมั่งเขาเพิ่งเข้าวงการ
เดี๋ยวมีมีทริป
ไปตรงเขื่อนนะฮะ ไปตกทางนู้นดูเพราะว่าข้างหน้ามันหมึกมันตัวเล็กไงไม่เอาไงหมึกตัวเล็กเราไม่เอาเลยบอกไว้แล้วมางานเกาะให้หมึกหมึกยุ่มหยิมเราจะไม่เอาฮะ เลาะเลาะชายฝั่งดูนะจะมีเหลือบ้างไหมเนี่ย โดนโดนโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ยตามมาแบบ นี่นะเฮ้ยไซส์ได้ได้เลยนะ แป๊บ มาแล้วตัวหนึ่ง ใช้ฝั่งใช้ฝั่ง เออ มาแล้วตัวแรกของผมครับมือเกาะหมูครับว้าย ไซส์ก็ <laughs> ถ้าอยู่บนเกาะจัดว่าเล็กฮะถ้าอยู่ชายฝั่งนี่ไซส์สวยเลย เดี๋ยวเก็บใส่เป๋าก่อนนะเดี๋ยวเก็บเขาเก็บใส่เป๋าก่อน หาต่อครับหาต่อ ทีนี้ยังไม่ไปตรงเขื่อนนะตรงเขื่อนเขาบอกว่าเด็ดมากนะฮะน้าเปรมบอกว่ามีหลุมนะ เดี๋ยวเอาชายฝั่งก่อนเก็บตรงนี้เก็บเล็กๆเก็บหมึกเล็กไปก่อนนะ ไม่เอาไงหมึกตัวเล็กเราไม่เอาเลยบอกไว้แล้วมางานเกาะให้หมึกหมึกยุ่มหยิมเราจะไม่เอาฮะ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วแป้มาอีกแล้ว หลุมเดียวเลยหลุมเดียวเลยจ้ะ อ่าไซส์เท่ากันเลย จับตัวเดียวครับไม่เป็นไรตัวเล็กว้าเล็กเล็กกว่าเมื่อกี้ <laughs> ไม่เป็นไรบอกแล้วว่าเก็บหมึกเล็กไปก่อนนะเก็บหมึกเล็กไปก่อน โดนโดนอีกแล้ว เก็บกองนี้ก่อนเลย เก็บหมึกกระตอยก่อน <laughs> แล้วค่อยไปเก็บหมึกใหญ่อะ อ๋อหมึกกระตอยเป็นเยอะจริงๆนะเหรียญนี้ เฮ้ยมาอีกตัวครับ ตัวเล็กตัว สงสัยจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะ นี่เลยครับนี่เลียดฝั่งเลยครับนี่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เลยแต่ตัวตัวน้อยนะ ข้ามขวดนมมาเลยนะ <laughs> สามแล้วสามแล้ว เนี่ยหาหาที่ยืนแล้วก็ตีข้างฝั่งมาเลยครับชิดฝั่งมาเลยนะ น้องเขาอยู่กันเต็มไปหมด มาเหรอเออนะเฟรมโดนนะไซส์ใหญ่ด้วยเฮ้ยไซส์ใหญ่ด้วย โอ้ยเจนเย็นเจนเย็น ภาพไม่เห็นภาพไม่เห็น ไปดูกันดีกว่าไปดูกันดีกว่า โอ้ยตัวมันเลอะเลยนะแฟน แป๊บนึงแป๊บนึง ไหนไหนไหนหมึกเกาะมาแล้วหมึกเกาะที่แท้จริงมาแล้ว หุย ยกเลยยกเลย อ่าฮะใช้ได้อยู่นะเนี่ย
ไหนดีเหรอตัวนี้
เอ้ยสวยเลยครับไหวต้องมีคู่ป่ะอย่างเงี้ย
มีนะนี่ตัวเมียครับ
อ่ะ จับอันนี้ตัวเมียด้วย แล้วมีตัวผู้ใช่ไหม เฮ้ยจับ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  ตีไปทางไหนครับเนี่ย
ก็ตีเบียด ตีเฉียงเฉียง
ตี เรียบหาดใช่ไหม เออหมึกเกาะมันต้องไซส์นี้ดิ
กว่าจะเจอได้ เราเราเราไล่ฝั่งนี้นะ แล้วเราขึ้นข้างบนแล้วลมแรง
อ๋อเฮ้ยโดนอีกแล้วนี่ของจริงตัวใหญ่เท่ากันป่ะตัวเมียป่ะ
นี่ต้องดู น่าจะเป็นฝูงมั้งเนี่ย
เหรอ นี่มาอีกตัวฮะไซส์ใช้ได้อยู่แต่เล็กกว่าเมื่อกี้นะแต่แต่ก็ใหญ่แล้วล่ะ <laughs> สำหรับผมนี่ใหญ่เลยโอ้สวยครับเยี่ยมเลยเฮ้ยมาแล้วของจริงมาแล้ว มาแล้วกว่าจะเจอนะฮะตัวหนึ่งโอ้โหตัวเล็กเลย เออวันนี้ผมจะได้แต่หมึกกระตอยใช่ไหมเนี่ย มาตัวนะ กว่าจะเจอนะครับ ยากเลยฮะวันนี้บอกได้เลยว่ายากนะ ครับตรงนี้ มุมนี้ห่างตัวละ แล้วก็ตรงเขื่อนทางทีมนักแก้วอ่ะเขาไปละเขาบอกว่า bye bye อ่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรากลับไปหน้าหาดดีกว่าอาเปรมบอกว่าจังหวะนี้หน้าหาดอาจจะเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน ดูผลงานทีมตกปลานะฮะว่าทีมตกปลาของเราเป็นยังไงบ้างนะฮะโอ้โห จัดอุปกรณ์มายุบยับเลยนะ ไหนอ่ะไหนอ่ะถึงโลยังอ่ะทีมเนี้ย เต็กเล็กมึงมาตกเต็กเล็กที่เกาะหมู
เต็กเล้งเกาะหมูเป็นยังไง
โอ้ย ไหนจานเป็นไงมั่งดูผลงานหน่อย ทางเนี้ยเกือบโลนะ ปั๊บจะจะเฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊อะไรอ่ะ แม่สะพานปลานาเกลือไม่มีเหรอจาน โอ้นี่ปลาตัวใหญ่ดิ โหน้ำลึกว่ะ ไหนเราตกอะไรกันเนี่ยตับเต่า
ลองนะข้างกระจก
ไม่อ่ะพอดีพี่เป็นสายหมึกนี่ของทางผมอ่ะเป็นโลนะหมึกอ่ะทีมผมอ่ะ
เดินไปลองใช่ไหม
เป็นโลแล้วนู่นไซส์ครึ่งโลอยู่นู่น นู่น size size เกือบครึ่งโลนั่น รวมกันรวมกัน
เอาเอาที่สบายใจ
นี่ดูดูดูทีมหมึกดูทีมหมึกก่อนนี่ นี่ดูแม็กดูนี่มึงมองนี่ โลสี่ร้อยนะตอนเนี้ย นี่ของผมนี่สามตัวบิ่มๆเลยนะ นี่ของนั้นเขามีตัวใหญ่อยู่ตัวนึง อ่ะตับเต่าตับเต่าขึ้นมาโชว์ให้ดูหน่อยสักตัวฮะ เอาแป้งมาไหมแป้งกับขวดน้ำอะผมเห็นใน YouTube เขาตกใช้แป้งกับขวดน้ำตกกับปลากระบอกตัวเบลเลอร์เลย โดนยัง มาแล้วนะฮะ จานโจเรานะฮะ ไปที่ไหนก็ไม่เคยพลาดอุ้ยตาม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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยตับเต่าตามบ้านเลย อะไรอะ เหรอ เราก็เอาตับเต่าเป็นเหยื่อได้ไหม จะกินของแม็กอันนี้มานะฮะอุ้ยอันนี้ข้าวนาเกลือเลย นี่นะครับเพราะมันมีเหมือนมีปลาใหญ่เข้านะ เดือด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 แต่แกงเดือด อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้นี่เล็กนี่หว่าไอ้เล็กนี่หว่าเฮ้ยนี่ไอ้เล็กใหญ่ไอ้เล็กใหญ่ไอ้เล็กใหญ่ ไอ้เล็กใหญ่
เอาเข้าคอแล้ววัด
วัดดิแม็กวัดวัดเออโอ้ยเล็กใหญ่นะโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มีนี่อยู่พี่มีดาบเลเซอร์อยู่ พี่มีดาบเลเซอร์อยู่ไหม โอ้โหคุยคุย พี่มีดาบเลเซอร์อยู่เอาเปล่าดาบเลเซอร์เปล่า โอ้ยโอ้ยเองนี่น่าจะมีไซส์โลอ่ะบอกได้เลย โอ้เอาไปลงไปเอาขึ้นมา <laughs> โปรแม็กซ์ตัวน้ำซิ่งฮะเออ ปลาราคาถูกนี่เขาเหมาหมดครับ โอ้ยดูดูนี่ปลาหรืองูเนี่ย
เอาไปดี
เอออ่าโชว์หน่อยโอ้หล่อเลยแม็กมึงหล่อเลยเล็กๆเนี่ย โอ้ โอ้ถือดิถือดิถือสวยๆดิ โอ้ใหญ่ใหญ่จริง เล่นใหญ่จริงเอาเอา
ไปไล่ไล่ใหญ่กันนี้อยู่
โดนไหมโดนไหม นี่นะเปรมโดน อะไรมาฮะ นี่นะเปรมตี micro jig อยู่ครับ ตัวอะไรฮะ มา อุ้ย ถือสวยถือสวยเออไม่กลัวมือเปิดทำไมนี่ ผลงานโปรแม็กซ์น้ำซิ่งนะครับกับเล็กๆนะฮะไซส์โลกว่านะฮะโอ้ยสวยสวยเอออันนี้ใหญ่ดิอันนี้ใหญ่ ต่อคุณคุณเอาคุณเอาผลงานคุณมาโชว์ก่อน
อยู่ในกล้องครับแม่งหลุด
อะไรอ่ะไม่เอาดิ
ตัวเอ้ยเนี่ย
เออ ดูดิดูลูกน้องมึงได้ก่อนนี่เป็นไงโอ้ผลงาน trophy เลยนะเว้ย
ผมเก่งๆเนี่ย
ตะกายรถพี่ตะกายรถ
ถึง ถึงจะเป็นปลาที่เขาไม่เอาแต่ว่าใหญ่มากนะดูหัวมันดิ นี่มาเด้อมาตรงกล้องเลยมาตรงกล้องเลยเฮ้ยขนกลมเว้ยตัวใหญ่ด้วยเว้ย
ตัวสามสิบนะ
โอ้นี่ได้มาเลยเนี่ย
ไม่รู้
โดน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 
อ่าตกปลาปลากำลังตึงตังนะ ทีมตกปลากำลังเดือดนะครับตอนนี้ โอ้ห้างกระจก นี่ไม่ตัวอาจารย์โชว์กล้องมาโอ้ยดูตัวไม่ใกล้หน่อยไม่ใกล้หน่อยโอ้ยไม่เห็น โอ้ยดูไซส์ดูไซส์โอ้แน่นอนแน่นอน ที่นี่เขาใหญ่จริงนะปลาแป๊บนึงฮะตกให้น้องๆมาดูว่าปลาแท้จริงเขาตกกันยังไงฮะ
ว่าไงคันเลน ไหนได้ปลายังคันเลน
รอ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 อยู่จองแป๊บนึงจอง นี่ไง โอ้แล้วว่าปลาเขาตกกันแบบนี้ โอ้ดูไว้ด้วยดูไว้ด้วยอะไรวะ เฮ้ย อะไรอาจารย์ยี่ห้ออะไรตัวเนี้ย ขี้เหม็นด้วย อาเจ๊เอาไปให้อาจารย์กินตัวเนี้ย เออเดี๋ยวตอนนี้เราไล่ระดับปลาไล่ระดับระดับไซส์ปลาไปก่อนนะเอาขี้เหม็นไปก่อน ลุยต่อนะฮะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าแล้ว กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยพักเรียบร้อย หาต่ออีกสักแป๊บหนึ่งแถวนี้นะ ตัวครับโอ้ยรอตั้งนานนะ ก่อนน้องจะมา ตอนนี้อยู่อ่าวนะอ่าวหน้าหน้าหาดนะ เออไซส์ขึ้นดีขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวหนีเวิร์กนี่ก่อน ไอ้เล้งไงเล้งตัวเป็นเมตรนะเท่ากับที่โปรแม็กก็ได้ฮะว่าไล่กัดปลาใหญ่เลยครับโอ้โห หมึกไม่น่าเหลือนะเจอไซส์ขนาดนี้ สองตัว ตัวใหญ่ไหม ได้บอสมาเหรอน้าเปรมน้าเปรมมาเหรอ เดี๋ยวไปดูหน่อยขอดูของนั้นหน่อย ได้เพิ่มมาสองตัวเหรอ ก็ได้อยู่ก็โอเค นะ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดไปตามอยู่ผมผมก็ขุดได้แค่สองตัวเหมือนกัน บอสเหรอ ยืนไหนไหนไหนดูบอสหน่อย นี่นะอุ้ยใหญ่จริงด้วยนี่ขนาดอยู่ในถุงนะ อุ้ยดูไซส์ดิ โอ้ยตัวเดียวนี่เกินห้าขีดไหมเนี่ย เอ้าผมนึกว่าตกหมึก ตกไอ้กุดแทนนะโอ้ยมาแล้วนะ อ๋อนี่
ทำคลิปไหมปล่อย
นี่ทำคลิปอยู่
ทำคลิปปล่อยน้องเลยเอาน้าปล่อยเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรนะแป้ว
คลิปหยิบคลิปเลย
ทำไมอ่ะ แก้วไม่เอาเหรอ
ไม่เอาครับ
เอาไปให้บีมันบีมันจะเอาไม่แม่มัน
นะเอาครีมกบเลย
นี่ดูนาแก้วกลับมาแล้วได้เท่าไหร่โอ้โห แม่แก้วขออนุญาตขอขออนุญาตนะขออนุญาตเทนะ ขออนุญาตเทแล้วเก็บให้ บีมมาดู
ลังพึ่ง
บีมมาดู มึงไปกับไอ้แก้วมึงได้อะไรมาบ้างเนี่ย มึงดูในแก้วดิ โอ้ยดูผลงานในแก้ว ไม่ใหญ่ฮะแต่เยอะบอกได้เลย
มีค่าเรือกลับบ้านแล้วเนี่ย
สี่สิบกว่าแล้ว
กุดกุดกี่ตัววะหนึ่งสองสามสี่ กุดสี่ตัว
เฮ้ยทำไมมีมีปลาช่อนด้วยอ่ะ
ช่อนที่ไหนเล่า เราลังพึ่งจะไม่ได้แล้วไต่เติร์ดอะ
ทำไมมีช่อนนาด้วยอ่ะ แอบไปตกคูไหนครับเนี่ย
เดินไปงัดกอง
อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะก็ทุกอย่างก็เงียบหมดละก็เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วดีกว่านะครับเนี่ยพอจะกลับปุ๊บลมลมดูเงียบๆนะอ่ะแต่ตอนมานี่ลมตึงนะ เดี๋ยวมาดูงานก่อนดูงานก่อนเกาะหมูเรื่องนี้นะฮะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ นี่มาดูก่อนไล่ดูเลยไล่ดูเลย
โคตรเด็ดเลยเนี่ย
อันนี้เป็น ถุงกองตับเต่านะถุงหนึ่งนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเล้งใหญ่นะไอ้เล้งใหญ่นะเล้งไซส์โลกว่าๆนะ อ่าอันนี้คือถุงข้างกระจกนะฮะนี่ ข้างกระจกตัวเป้งๆนี้ก็ข้างกระจกนะนี่นี่นี่ อันนี้ทีมตกปลาครับเป็นคนตกนะทีมจานโจนะครับ นี่มาดูต่อไป <laughs> อุ้ยอันนี้ไม่อยากออกเลยอ่ะอันนี้ถุงผมนะ ของผมนะโอ้โหกี่ตัวเนี่ย ห้าตัวห้าตัวตะมุตะมีนะครับอ่าอันนี้ก็ถุงของน้านัทนะครับ นัทได้ไซส์ใหญ่ตัวนึงนะไซส์ใหญ่ๆเลยโอ้โหนี่อันนี้สุดนะฮะถุงสุดท้ายนี่สุดเลยบอกได้เลยโอ้ไซส์ตัวนี้ตัวเดียวนี่ก็โอ้โหเลยคืบอะ น่าจะมีสี่ห้าขีดนะตัวเดียวอ่ะแล้วก็มีไซส์ใหญ่ๆปน เป็นโลอ่ะถุงนี้เป็นโลถุงนี้น่าจะมี สี่ขีดนะอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน อันนี้ของนักเปรมนะนักเปรมคนตกได้ถุงนี้สุดยอดนะบอกได้เลย นี่ วันนี้เหนื่อยนะครับโอ้วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่มาร่วมทริปนะครับบอกถึงว่าจะเหงาเหงาหน่อยแต่ก็ยังได้ตัวอยู่นะ โอเคนะ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณนะที่เสียสละเวลามาดูทริปหน้านะก็ นัดไว้ละนัดไว้ละแต่ทริปอาทิตย์หน้าจะไปไหนนะเดี๋ยวลองติดตามดูแล้วกันนะ ก็ยังเป็นงานหมึกอยู่แหละแต่ว่ารอบนี้ จะเปลี่ยนแนวนิดนึงจะเปลี่ยนแนวนิดนึงอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย